ครับผมก็ตื่นเต้นมากๆครับคือจริงๆเมื่อคืนก็แอบนอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าแบบจะได้แบบมาเจอแบบว่าพี่ๆทุกคนด้วยอะไรเงี้ยอันนี้พูดจริงๆเลยแล้วก็ก็ต้องขอบคุณทางพี่นิวเยียร์กับพี่โบ๊ทมากๆเลยนะครับผมที่แบบว่า support เจมไม่ว่าจะช่องทางไหนก็ตามแต่รวมถึงงานของ BuddyBesties ด้วยครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนๆทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่ support แบบทุกๆงานแล้วก็รวมถึงงานของ BuddyBesties ด้วยขอบคุณมากๆครับผมก็ตอนนี้เหรอครับตอนนี้ อันนี้เราพูดได้ไหมพูดได้เนี่ยโอเคเพราะว่าเอ่อจริงๆมันก็คือตอนช่วงนี้อะครับผมมันก็จะมีงานแบบว่างานไปอีเวนท์ที่จีนบ่อยครับผมงานอีเวนท์ที่จีนแล้วก็มีงานอีเวนท์ที่ไทยด้วยแล้วก็ช่วงนี้อยู่ในขั้นตอนการแบบว่าการทำเพลงใช่ครับการทำเพลงแล้วก็การ train เรื่อยๆเลยพี่ช่วงนี้ถามถามอ่าถามว่าอะไรครับอ๋อโอ้ก็ อ่าถามว่าเป็นไงบ้างเหรอก็ช่วงนี้เหนื่อยครับเหนื่อยมากแบบว่าก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันออกจาก comfort อ่าออกจาก comfort zone เรามากๆเลยครับแล้วก็เจออะไรแบบหลายๆอย่างที่เราแบบว่าที่เราไม่เคยเจอด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยแบบว่าทั้งแบบคำติชมแบบแล้วก็คือจะพูดไงดีอะประสบการณ์ที่เราแบบไม่ได้เจออยู่ในบ้านเราอะไรเงี้ยครับผมใช่ใช่ครับผม แฟนๆที่นู่นน่ารักมากเลยครับผมแต่เหมือนช่วงเดือนนี้ก็จะอยู่ไทยนานกว่าหลายๆเดือนที่ผ่านมาอะไรประมาณนี้ครับผมแต่ก็ยังมีไปอยู่ครับแบบมีไปเกือบแบบทุกๆเดือนเลยอะไรเงี้ยครับผมใช่ภาษาจีนจริงๆช่วงนี้เจมไม่ได้เรียนภาษาจีนเพิ่มเลยแต่ว่าเจมเลือกที่จะจำได้จากแบบว่าพี่ๆที่อยู่นู่นนะครับแบบว่าไม่ว่าจะเป็นแบบพี่ staff หรือว่าพี่ๆทีมงานอะไรเงี้ยที่แบบว่าเขาแบบพูดแล้วเราก็แบบไปจำมาอะไรเงี้ยมีทั้งคำที่ดีแล้วก็มีทั้งที่คำที่ไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ก็รู้ๆไว้อะไรเงี้ยเผื่อแบบมีใครพูดถึงเราเราก็แบบเอ้ยอันนี้มันแปลว่านี่นะอะไรเงี้ยยังครับต้องต้องมีจริงๆครับผมต้องต้องมีเพราะว่าแบบว่าคือด้วยความที่เขาจะพูดภาษาจีนกันเป็นเป็นหลักอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าการที่เราเรียนรู้ภาษาจีนเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบทำงานง่ายขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเวลานอกเวลาการทำทำงานแบบว่าไปเที่ยวตามห้างอะไรเงี้ยผมจะชอบเดินแยกกับแม่อะไรเงี้ยก็แบบก็เผื่อแบบว่าใช้ชีวิตรอดได้อะไรเงี้ยใช่ ใช่ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าเดี๋ยวก็จะมีอ่าน่าจะเป็นอีกงานหนึ่ง เร็วๆนี้ ไม่ช้าไม่เร็วมากครับผมที่แฟนๆชาวไทยก็จะได้เจอกันอีกเป็นงานใหญ่อะไรเงี้ยครับผม ครับ วันพรุ่งนี้เหรอแม่วันพรุ่งนี้มีงานไหม ชอบเช็คงานครับชอบเช็คงานชอบเช็คงาน ไม่บอกว่าหลายๆคนชอบบอกว่าอะไรนะเร็วๆนี้เท่ากับวันพรุ่งนี้อะไรเงี้ยไม่ครับแบบเร็วๆนี้ที่ไม่เท่ากับวันพรุ่งนี้แต่เป็นไอ้เมื่อลือนี้อะไรเงี้ย เร็วไปมากกว่าเดิม ครับผม ครับผม อ่าจริงๆนี่ได้ยินข่าวว่าเหมือนแบบ เสร็จไปกี่ตอนแล้วไม่รู้แต่ว่าแบบเออแต่ก็ยังพูดมากไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากจะบอกว่าเร็วๆนี้ทุกคนจะได้ดูกันแน่นอนครับเพราะว่านี่ก็ได้ดูไปแบบบางๆส่วนบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับทำทำแบบว่า คือทำทุกๆอย่างถึงมากใช่ครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบเกี่ยวกับเรื่อง Special Effect เรื่องเนื้อเรื่องหรือว่าการไอ้ตัดต่อเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของทุกคนที่อยู่ในบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากติดตามด้วยครับ Zomvivor เห็นบ้างแล้วครับจริงๆคืออยากดูเต็มๆเลยแต่ว่าพี่ออฟไม่ให้ดู ใช่ครับเขาเขาอะคือเขาก็จะให้แบบเราไปเห็นเองตอนที่แบบว่าไปตัดต่อหรืออะไรประมาณนี้ครับผมเห็นแบบนิดเดียว แต่แบบเห็นแค่นิดเดียวก็รู้สึกแบบเออชอบแบบโดยคือโดยส่วนตัวชอบหนังแนวนี้แบบนี้อะไรอยู่แล้วครับผมใช่ ก็ฝากด้วยครับ ใช่ตอนถ่ายทำหมอเอาจริงๆวิ่งทั้งเรื่องเลย แบบว่าทั้ง โอ้โห ผมกินยับเลยพี่คือ คือคนที่เล่นเป็นคนเองก็วิ่งแต่คนที่เล่นเป็นผีอ่ะ หนักสุดใช่แบบว่ามันต้องมีแบบการแบบแต่ง special effect ต้องมีการวิ่งต้องวิ่งให้เหมือนคนด้วยต้องวิ่งแบบ วิ่งเป็นคน ไม่ก็แบบมันก็แบบว่าเออแบบมีวิ่งวิ่งว่ามีเวิร์กช็อปว่าคือเราทุกคนทุกอ่าทุกคนที่อยู่ในกองวิ่งเป็นผีเป็นหมดเพราะว่าต้องเวิร์กช็อปก่อนอะไรอย่างงี้ใช่ครับผม โอ้ยพี่ยิงมาแรงมากเลยอ่ะเมื่อกี้ผมหลบแทบไม่ทันเลยอ่ะเขาเช้าอยู่ด้วยอ่ะ เกือบเปไม่ทุกคนไม่ผมอยากจะบอกว่าทุกคนวิ่งเป็นผีเป็นหมดเพราะว่าต้องเวิร์กช็อปก่อน ใช่ ผม อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องไปรอดูเองใช่โอ้ยถ้าวิ่งแบบเป็นท่าเดียวกันหมดมันก็ไม่สนุกไง อ่ะ ถ้าวิ่งก็วิ่งอย่างนี้ ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ เกือบเขวเลยเมื่อกี้ ไม่แต่อยากจะบอกว่าทุกคนไม่สามารถเดาได้รวมถึงตัวผมเองด้วยเพราะว่าบางบางบางบทอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ ใช่ครับแบบเราจะโดน quick change บทแบบทุกครั้งเลยแบบว่าเอ้ยอันนี้แบบไม่เอาดีกว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนสุดท้ายคือทุกคนมันเล่นเยอะมากครับผมไม่คือไม่มีใครรู้ว่าใครเล่นเป็นอะไรตอนจบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ไม่ได้แอบนะนี่พูดจริง นี่พูดจริงหรือเป็นเพราะว่าผมไม่ขอดูบทคนอื่นมั้งผมก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นบ้างอะไรเพราะว่ามันเหมือนแบบมีแค่บทของผมมาปุ๊บแล้วก็โอเคจบละแบบไม่ได้ดูของคนอื่นต่อ กว่าจะลงก็งมตั้งนาน รอดแล้วของครับแม่ โอ้ยอันนี้เดี๋ยวต้องรอทางบ้านบอกเลยครับผมแต่ว่าจริงๆก็อยากดูพร้อมกับทุกคนอยากดู reaction ของทุกคนว่าแบบเออเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ครับ ไม่จริงๆแบบแฟนๆไม่ต้องซ้อมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแบบเออ ลุ้น ทุกวันนี้ก็เป็น แบบว่าผมกำลังหาอยู่เอ๊ะเขาจะถามอะไรอีกนะ ผมได้เตรียมเตรียมถูก ครับผมก็อย่างอื่นเลยนะครับผมขอเอาโอเคได้ครับผมก็อย่างอื่นเลยนะครับขอฝากอ่า BuddyBesties ด้วยนะครับอยากจะบอกว่าผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้คือจริงๆทุกคนสามารถใช้ได้หมดเลยรวมถึงตัวเจมเองด้วยนะครับผมก็นั่นแหละครับขอฝากด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่คอย support ไม่ว่าจะเป็นทางแบรนด์ของ BuddyBesties นะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทางผลงานอื่นของเจมด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็ขอฝากติดตามด้วยครับแล้วก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง Zomvivor แล้วก็ซีรีส์อื่นๆที่อยู่ในบ้านของดูมันดิด้วยนะครับผมขอบคุณ